ที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อี่นะคะ น้องขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะอ่ะ อ่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่อี่นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่อี่นะคะ สีสวยเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้มา ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดสามค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นปีสองสี่เจ็ดสามเหรียญเก่าเหรียญเดิมนะคะ สภาพเคยใช้มานะคะ องค์นี้นะ เหรียญหลวงปู่อี่นะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีออกเงินเงินสีสวยเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีร่องรอยของเบ้าด้วยนะคะ มีรอยเบ้ามาแบบนี้เลยเดิมๆนะคะพี่ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ รอยเบ้านะคะ รอยเบ้าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องจะให้ชมนะคะ เนี่ยนะ เดี๋ยวน้องชี้ให้ดูให้ชมนะคะ รอยเบ้านะคะ เนี่ยนะคะ รอยเบ้า เนี่ยนะคะ รอยเบ้า สภาพเดิมเลยค่ะ ได้มาแบบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินปีหกเจ็ดค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินปีหกเจ็ดนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ สภาพ เก่าเก็บนะคะ องค์นี้ สภาพเก่าเก็บมาแบบนี้เลย นะคะ ขอบข้าง เป็นเหรียญเนื้อสีออกเงินเงินแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ เป็นนาคปกเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นนาคปกเนื้อชินเก่าๆนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นชินอะไรนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นชินอะไร เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ นาคปกเนื้อชินนะคะ สภาพเก่าแห้งๆมาแบบนี้เลย สภาพเดิมเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะ รายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้ค่ะ เป็นพระลอดเนื้อดินนะคะ องค์นี้ไม่ทราบกุค่ะ พระลอดเนื้อดินไม่ทราบกุนะคะ เก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ติดใบหูทั้งสองข้างนะคะ องค์นี้ สวยเดิมสภาพดีนะคะ พระลอดเนื้อดินนะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีทองเก่าแบบนี้เลย มีคราบลาดำทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มีคราบลาดำสวยๆเก่าๆทั่วทั้งองค์เลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ สวยเดิมนะคะ เป็นเนื้อสีออกทองทองนะคะ องค์นี้ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการนี้ค่ะ รายการที่หก สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ เหรียญเก่ามีคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้คราบสวยคราบเดิมเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงรมดำเหรียญเก่านะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม ขอบเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบ มีบ่าด้วยนะคะ มีบ่า เนี่ยนะ มีบ่าด้วยนะคะ สวยๆเก่าๆเหรียญนี้นะคะ ขอบเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สาม คราบเก่าทั่วทั้งเหรียญมาแบบนี้ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ เม็ดตายังเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ สภาพเก่าเก็บค่ะ รายการนี้รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ เนื้อผงเก่าๆ เนื้อหนึบๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จวัดเกตนะคะ ไม่ทราบกุเนื้อหนึบๆเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมสภาพดี สภาพสวย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการที่แปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนได้ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูป ตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้รายการที่แปดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ ลงรักแห้งๆเก่าๆ ลงรักปิดทองนะคะ แห้งๆเก่าๆร่อนๆมาแบบนี้เลย สวยเดิมสวยคลาสสิกคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้าค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เนื้อกะลาค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนี้นะคะ รายการหนึ่งหนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วงค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงรมดำไม่มีห่วงนะคะ สวยๆเก่าๆเนี่ยค่ะ สวยๆเก่าๆมาแบบนี้เลย สภาพเก่าเก็บค่ะ สภาพเก่าเก็บ เนี่ยนะคะ ไม่มีห่วงนะคะ ไม่มีห่วง ขอบข้างสวยเลยค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ขอบข้างสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะคะ สภาพเก่าไม่มีห่วง รายการที่สิบเอ็ดนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ติดสร้อยสองวานสวยมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ติดสร้อยสองวานสวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหน้าติดสร้อยสังวานสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นเป็นพระยืนนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนลงรักน้ำเกลี้ยงแห้งๆเก่าๆนะคะ เนี่ยนะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ ลงรักน้ำเกลี้ยง แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมค่ะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ เนื้อแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อเนื้อสีเงินเงินนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินเงินปีสองสี่หกหกค่ะ สวยเดิมนะคะ ใบหน้าท่านเห็นชัดเจนเลย เส้นเหรียญสวยๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง เส้นเหรียญขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะ มีรอยจานยันด้วยนะคะ มีรอยจานยันด้วย เหรียญนี้นะคะ สวยๆเนื้อสีเงินนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อสีเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญปีสองสี่เจ็ดศูนย์เนื้อสีเงินค่ะ สีสวยเก่าๆ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเป็นเนื้อสีผิวแบบนี้เลย เขาเรียกเนื้ออะไรน้องไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ สวยๆ สภาพดีแบบนี้ใบหน้าชัดเจน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ยันเก่ายันสวยนะคะ เหรียญเดิม เหรียญเก่า ขอบข้างดูดีค่ะ สภาพเก่าเก็บนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบหกจ้ะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหกนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณค่ะ เหรียญจอบหลวงพ่อไป สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เออขอโทษทีค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณมาแบบนี้เลย นะคะ สวยเดิมสภาพดี ใบหน้าท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณเลยค่ะ ไม่ทราบรุ่น ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเหรียญอ่าขอโทษทีค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักปิดทองนะคะ องค์นี้ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย นะคะ พระปิดตานะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิมสภาพดี นะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายไม่ทราบกุค่ะ เนื้อผงเก่าๆแห้งๆนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้ เนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้ค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆนะคะ องค์นี้ พระหูยานเนื้อชินเก่าๆแห้งๆ สภาพดีสภาพสวยเนื้อชินแห้งๆ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้เลย นะคะ เนื้อแห้งๆ ใบหน้าท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดี เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง รายการนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาท เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ องค์ใหญ่ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพิมพ์องค์ใหญ่มาแบบนี้เลย สวยๆด้านหลังมียันค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสองรายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองแบบนี้ค่ะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีทองสภาพดีสภาพสวยค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาองค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ สภาพใช้เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเก้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่หกเก้าสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะสามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มได้พระตรงตามรูปตรงตามคลิปกันทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย สภาพเก่าเก็บค่ะ สภาพเก่านะคะ สภาพเก่าเก็บมาแบบนี้เลย สภาพเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆเดิมๆค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวย เนี่ยนะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆมาแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนนิ้วมือนิ้วเท้าสวย รายการนี้รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆมีโค้ด ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดีขอบข้างสวยๆ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนเลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด รุ่นเจริญพรบนเนื้อทองแดงรมดำสวยแบบนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระปุหนังเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะคะ พระปุหนังนะคะ เป็นเนื้อสีทองสวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สีทองสวยสภาพดี รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้